ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้ให้ดูนะคะ คือก็มีคนของลูกค้าด้วยค่ะ คือตัวนี้จะเป็นเอวยางยืดแต่เป้าไม่ยานเหมือนกางเกงชุดนอนนะคะ มีกระเป๋าเฉียงข้างต่อข้างค่ะ ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราจะลงจากริมกระดาษนะคะ2นิ้ว 2 นิ้วเลยค่ะ อยู่ในเกณฑ์2นิ้วนะคะจะตีตรงเลยค่ะ ค่ะ2นิ้ว แล้วเราก็จะลงจากริมกระดาษค่ะ เข้าจากริมกระดาษประมาณ5นิ้วนะคะ ประมาณ5นิ้ว นี่ค่ะ ตีตรงเลยค่ะ5นิ้ว5นิ้วนะคะ แล้วเราตีเลยค่ะ จุดนี้คือจะเป็นจุดกลางคือของเป้าหน้านะคะ คือชุดหน้าค่ะ เราได้แล้ว เราจะมาดูเลยค่ะ ความยาวตัวนี้อยู่ในเกณฑ์5ส่วนนะคะ เราจะยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้เลยค่ะ ริมกระดาษนี่เลยค่ะ ขึ้นมาประมาณแค่1เซนค่ะ ริมกระดาษ ค่ะ จุดนี้นะคะ เราจะมาหาเป้าลึกกันค่ะ เป้าตัวนี้26นะคะ26เราจะมาหาร2ค่ะ เราใช้สายวัดก็ได้นะคะ26นิ้ว26นิ้ว ก็ได้13นะคะ13เราลบ2นิ้วเศษ1ส่วน2 2นิ้วครึ่งค่ะ ก็ได้10นิ้วครึ่งค่ะ 10.5 นี่ค่ะ เราวัดลงมาเลยค่ะ10นิ้วครึ่ง ตรงจุดนี้ค่ะ เราตีเลยค่ะ แล้วเราจะขึ้นจากจุด2นิ้วที่เราได้เนี่ยค่ะ เราจะขึ้นตรงจุดนี้3นิ้วนะคะ เป็นเส้นสะโพกค่ะ3นิ้ว ขึ้น3นิ้ว ค่ะ เราตีเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ คือเราจะมาดูสะโพกตัวนี้นะคะ ความสะโพกตัวนี้เราบวกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ4นิ้วนะคะ สะโพกตัวนี้ประมาณ38ค่ะ38เราบวก4ค่ะ บวก4นิ้ว เราหารแล้ว ว่าหาร4ค่ะ เท่ากับ 10.5 ค่ะ เราได้นะคะ เราวัดตรงจุดนี้เลยค่ะ จุดนี้10ครึ่ง เราได้แล้วเราตีตรงเลยนะคะ ตรงจุดนี้ เราตีลงมาค่ะ ตรงจุดนี้ เราได้10นิ้วครึ่ง ตัวนี้เราจะมาหาชิ้นเป้าหน้ากันเลยนะคะ เป้าหน้าตัวนี้ เนี่ยค่ะเราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์3กระเบียดค่ะเป้าหน้า ขึ้น3กระเบียด3กระเบียดแล้วเราจะออกอยู่ในเกณฑ์นิ้วครึ่ง เป้าหน้าค่ะนิ้วครึ่งตรงจุดนี้นะคะ นิ้วครึ่งเราได้แล้วเราจะวัดเข้าจากเกณฑ์จุดหน้านี่1เซนค่ะ1เซน เราตีมาตรงนี้เลยค่ะตีมาตรงที่เราขึ้น3กระเบียดค่ะ ตีเลยค่ะตีตรงลงมาเลยแล้วเราก็จะตรงนี้นะคะเราจะอยู่ในเกณฑ์ตรงนี้เราจะตีเฉียงตรงนี้ค่ะอยู่ในเกณฑ์3กระเบียดเหมือนกันค่ะ3กระเบียดแล้วเราจะวาดค่ะวาดเป้าเลยได้นะคะ เราจะวาดเป้าเลยค่ะวาดเป้าโค้งมานี่เลยค่ะ โค้งมานี่คือชิ้นหน้านะคะเราได้ชิ้นหน้าแล้ว และต่อไปนะคะเราจะมาดูค่ะการวัดปลายขาค่ะ ตัวนี้เราได้แล้วนะคะตรงนี้เราตีตรงไว้ก่อนเลยค่ะ เราจะวัดตรงจุดนี้นะคะแบ่งครึ่งตรงจุดนี้มาถึงเส้นสะโพกค่ะได้ 11.3 เราแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งตรงจุดนี้เราแบ่งครึ่งคือตรงจุดนี้ค่ะที่เราได้ นี่ค่ะตรงจุดนี้เราแบ่งครึ่งแล้วเราก็จะวัดค่ะวัดตลอดแนวเป็นเกณฑ์วางผ้าเลยค่ะวัดตรงจุดนี้นะคะ11ครึ่ง นี่ค่ะเราก็ได้แนวตลอดเลย11ครึ่ง11เซนครึ่งเราตีเลยค่ะ ตีตรงเลยค่ะตีตรง ค่ะเราจะได้แล้วค่ะตรงจุดนี้ คือตัวนี้เราจะมาดูช่วงเอวกันนะคะเอวตัวนี้เอวเราอยู่ในเกณฑ์29นิ้วค่ะเอว29นิ้วตัวนี้เอวถ้าเป็นยางยืดเราไม่ต้องหาเลยค่ะเราตีตรงเลยค่ะ เราตีตรงขึ้นไปเลยตีตรงขึ้นไปเลยแล้วเราจะใส่ยางยืดค่ะ ค่ะแล้วเราจะมาดูปลายขากันนะคะ ปลายขาตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ ตัวนี้จะปลายขาจะใหญ่หน่อยนะคะอยู่ในเกณฑ์18นิ้ว18หรือ19นิ้วตัวนี้เอา18นิ้วนะคะลบ1นิ้วค่ะลบ1นิ้วก็เป็น17นะคะ17นิ้ว เรามาแบ่งครึ่ง ก็ได้8นิ้วครึ่งแล้วเราก็จะมาแบ่งอีกครึ่งหนึ่งค่ะหาร2ได้4นิ้ว1กระเบียดตรงนี้ค่ะ4นิ้วจุด1กระเบียดค่ะเราสองข้างนี้นะคะ4นิ้วกับ1กระเบียดนี่ค่ะชิ้น หน้า4นิ้วกับ1กระเบียด ตรงจุดนี้เราได้ตรงจุดนี้คือชิ้นหน้านะคะ เราจะมาดูชิ้นหลังด้วยค่ะชิ้นหลังเราจะยื่นออกไปอีกประมาณ1นิ้วค่ะ เนี่ยค่ะ1นิ้วชิ้นหลัง1นิ้วออกไป1นิ้วเลยค่ะเราวาดออกไปเลยค่ะตัวนี้เราจะไม่หาจุดเข่านะคะเพราะมันเป็นจุดของการ คือเป็นของกางเกงเอว5ส่วนค่ะเราจะวาดเลยค่ะเราจะวาดตรงจุดนี้ ตีตรงมาเลยค่ะตีตรงมาที่ปลายขานี่ค่ะเราจะตีตรงจากจุดสะโพกเนี่ยค่ะ ตีตรงมาที่ปลายขาได้เลยค่ะตรงนี้ค่ะนี่เราได้แล้ว ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะคะเราจะตีเลยค่ะตีช้อนๆหน่อยค่ะตีช้อนๆมา ที่ปลายขาค่ะตีช้อนมาที่ปลายขานี้ได้เลยค่ะนี่คือของชิ้นหน้า ค่ะเราจะมาดูเป้าชิ้นหลังกันนะคะ เป้าชิ้นหลังตัวนี้ เราจะออกอยู่ในเกณฑ์ว่าตรงจุดนี้นะคะของชิ้นหน้าอยู่ในเกณฑ์2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้วค่ะเราออก2 นิ้วครึ่งค่ะตัวนี้เป้าชิ้นหลัง2 นิ้วครึ่ง ค่ะตัวนี้เราจะเป็นในเกณฑ์คือ เป้าตัวนี้เราจะไม่ยานมากค่ะ และตรงเอวนะคะนี่คือชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเราวัดจากเอวชิ้นหน้า1 นิ้วค่ะตีเข้าค่ะ เราตีตรงเลยค่ะตีตรงมาตรงจุดนี้นะคะ ตีตรงมาตรงจุดเป้าค่ะเป้า หลัง ตีเลยค่ะตีเฉียงมา พอเราได้แล้วนะคะเราก็จะวาดเป้าเลยค่ะ วาดเป้ามาที่2 นิ้วครึ่งนี่เราได้เป้าแล้วนะคะ เป้า2 นิ้วครึ่งเราได้แล้วค่ะ ค่ะ พอเราได้เป้าแล้วนะคะตรงจุดนี้เราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์3กระเบียดค่ะ3กระเบียดแล้วเราตีตรงมาตรงจุดนี่เลยค่ะข้างนี่เลยค่ะตรงเอวนี้ได้เลย นี่ได้เลยค่ะชิ้นหน้า นี่คือชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าเราจะลง1 เซน1 เซนแล้วเราก็ตีเลยค่ะตีช้อนๆมาที่เอวนี้ได้เลยค่ะชิ้นหน้า นี่คือชิ้นหน้าค่ะชิ้นหน้า ค่ะ การทำนะคะช่วงนี้เราจะ มีกระเป๋าข้างด้วยค่ะกระเป๋าเฉียงข้างนะคะเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์2 นิ้วค่ะ2 นิ้ว เพราะเอวเราจะใส่ยางยืดนะคะ จุดนี้เป้าเฉียงกระเป๋าเฉียงลงมาอยู่ในเกณฑ์6 นิ้วค่ะ6 นิ้วกระเป๋าเฉียง6 นิ้ว เราจะตีนะคะเราจะตีช้อนๆเราไม่ตีตรงเลยนะคะตีโค้งๆมานิดนึงเนี่ยค่ะจะได้สวยจะได้ไม่ต้องตรงเนียนเกินไป การวาดกระเป๋านะคะเราจะอยู่ในเกณฑ์ช่วงตรงจุดนี้ค่ะ เลยกึ่งกลางมานิดนึงเลยกึ่งกลางมาแล้วเราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงลงมาช่วงกระเป๋ายาวอยู่ในเกณฑ์29 เซนค่ะ29 เซนตรงนี้จะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ4 เซนค่ะวาดกระเป๋าค่ะเราจะวาดกระเป๋าให้ดูด้วยนะคะ นี่คือของชิ้นหน้า เราวาดเลยค่ะวาดเราตรงมาจุดนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะนี่คือกระเป๋าชิ้นหน้าค่ะ เราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อนะคะชิ้นหลังตรงนี้อยู่ในเกณฑ์เราก็จะวาดตีโค้งๆเนี่ยค่ะ มาที่นี่เลยค่ะ มาที่1 นิ้วที่เราวัด เนี่ยค่ะเราได้แล้วนี่คือชิ้นหลัง ท้องขาชิ้นหลัง นี่คือชิ้นหน้า ค่ะแล้วเราจะก๊อปออกมาให้ดูนะคะคือชิ้นหลังเราก๊อปออกมาเลยค่ะ ค่ะเราจะก๊อปเลยนะคะชิ้นหลัง แต่ถ้าไม่ก๊อปก็ได้ค่ะเราจะใช้ชิ้นเดียวกันได้เลย เพราะว่าตัวเกณฑ์นี้คือเป็น นี่ค่ะของชิ้นหลัง นี่เราจะก๊อปออกมาให้ดูให้ง่ายขึ้นค่ะ การทำค่ะนี่คือเป้า นี่คือเกณฑ์วางผ้า ค่ะ เราได้แล้วนะคะตัวนี้เราก๊อปออกมาแล้วเราจะวาดให้ดูเลยค่ะที่เราก๊อปออกมาชิ้นหลัง ค่ะ ค่ะเราวาดเลยค่ะตัวนี้ ที่เราก๊อปออกมาคือชิ้นหลังนะคะเราจะวางผ้ากันคนละชิ้น นี่ค่ะเราวาดได้เลย ตัวนี้จะเป็นกางเกง5ส่วนนะคะจะไม่ยาวมาก ค่ะช่วง ชิ้นหลังตีตรงเลยค่ะเอวตีตรงเลยค่ะเพราะว่าเราจะใส่ยางยืด ค่ะ ติดสกอตเทปหน่อยนะคะกระดาษบางไปหน่อยค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้ว นี่คือเป็นชิ้นส่วนของชิ้นหลังนะคะตัวนี้ชิ้นหลังเราจะไม่มีเกล็ดอะไรเลยเราก็จะตัดได้เลยค่ะตัดออกเป็นชิ้นหลัง นี่จะต่อตะเข็บนะคะต่อข้างค่ะ ต่อข้างนี่คือชิ้นหลัง ชิ้นหลังค่ะนี่ชิ้นหลังนี่เราได้แล้วชิ้นหลังนะคะตัวนี้ชิ้นหลัง ค่ะต่อไปเราจะมาดูชิ้นหน้าชิ้นหน้าเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดตามนี้ ที่เราได้ค่ะ ตรง1 เซนที่เราเข้า นี่ค่ะเราได้แล้วนี่คือชิ้นหน้า นี่คือชิ้นหน้านะคะแล้วนี่คือกระเป๋าถ้าเราทำเราจะเอา กระดาษค่ะมากลิ้งกระเป๋าตัวนี้ออกไปอีกชิ้นหนึ่งวางผ้าเป็นรูปกระเป๋าได้เลยค่ะค่ะตกลงนี้คือได้แล้วค่ะสำเร็จแล้วชิ้นหน้า กับชิ้นหลังค่ะนี่ค่ะเราได้แล้วเป็นกางเกงเอวยางนะคะซิปไม่มีซิปค่ะ กระเป๋าเฉียงข้างค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ